ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าหลุมไฟกลับกลายเป็นบ่อน้ำ หมา ทหารอสูรหมาในสองตนตกอยู่ท่ามกลางไออสูรของเซินโซ ภายใต้การชักนำของไออสูรพวกมันกลายร่างเป็นมนุษย์หยิบเอากุญแจประตูเจดีย์เจินเยาออกมาปลดชุดเกราะออกเอง เมิ่งเสลีโยนกุญแจให้จี้เซียว จี้เซียวยกมือขึ้นรับอุ้มเซินโซกระโดดลงจากคาคบไม้ ทั้งสองสวมชุดเกราะกดหน้ากากลงบน หมวกเกราะลงปลอมตัวเป็นทหารอสูร ทหารอสูรหมาในสองตนยังคงอยู่กลางภาพมายาสีหน้าตะลึงค้างมุดเข้าไปอยู่ในโพรงไม้อย่างไม่รู้สึกตัว ต้องรอจนกว่าไอกระสุนของเซินโซจะจางไปถึงจะกลับมาได้สติเหมือนเดิม จี้เซียวถามเซินโซหลังพวกเราไปแล้วไออสูรจะคงค้างอยู่อีกนานเท่าใด เซินโซคิดหนึ่งก้านธูปจี้เซียวตัดใจฟาดอสูรสองตนสลบไป เห็นร่วนหุยกระวนกระวายเมิ่งเสลีก็เอ่ยปากปลอบทำตัวสบายสบายการเคลื่อนไหวของเราครั้งนี้ก็เหมือนกัน เข้าเจดีย์ช่วยอสูรหลบหนีง่ายมากร่วนหุยเดินผ่านทหารอสูรชำเลืองดูอีกฝ่ายปราดหนึ่งเนื้อตัวสั่นเทา พลางกระซิบบอกกับตัวเองฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรยากแต่หากแต่ถ้าหากถูกจับได้มีหวังได้สู้กันแน่ๆแต่ว่าได้ร่วมต่อสู้กับจอมอสูรเขาเซี่ยซานจี้เซียวจนเหลินจะว่าไปก็ ปี้โหยวพูดต่อน่าตื่นเต้นมากๆสุดๆไปเลยหลังพูดจบครึ่งอสูรทั้งสองก็หดตัวกระโดดเข้ามาในแขนเสื้อของเมิ่งเซียหลีไม่ไม่ทันได้รอให้เมิ่งเซียหลีกับจี้เซียวเดินออกจากป่าด้านหน้าก็มีทหารอสูรสามตนเดินมาพอเห็นพวกเขาสองมือว่างเปล่าทั้งยังสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าก็อดประหลาดใจไม่ได้ อสูรตนหนึ่งตวาดกระต่ายบัดซบเล่าพวกเจ้าแอบกินมันไปแล้วใช่หรือไม่เมิ่งเสลียนึกสนึกอบไหล่ทหารอสูรอีกตนเลียนเสียงอสูรหมาในเลิกพูดถึงดีกว่ากระต่ายนั้นทิ้งเจ้าสิ่งนี้ไว้พวกข้าสองตนก้ม ก้มเก็บเลยเผลอปล่อยมันหนีไปน่าเสียดาย ขณะที่ทหารอสูรทั้งสามกำลังจะอ้าปากนาพวกเขาก็เห็นอีกฝ่ายเปิดถุงสัมภาระออกประกายแสงสีทองเจิดจ้าปรากฏขึ้นต่อสายตาฉับพลันทั้งสามอุทานตกใจมุกวิเศษเยอะเพียงนี้เชียวเหรอ ทหารอีกศูนย์อีกตนหนึ่งคว้าขึ้นมากำนี่อย่างน้อยก็ร้อยเม็ดเจ้ากระต่ายนั่นมหาเศรษฐีชัดๆเห็นเช่นนั้นเมิ่งสลีกระลากทหารอสูรทั้งสามเดินห่างออกไปเล็กน้อยกระซิบบอก บอกพวกเจ้าตามตรงไม่คู่ตอนฉีกถึงหนังกระต่ายเพราะกลิ่นของมันหอมอบอวลสุดๆพวกข้าก็เลยเผลอกินมันเข้าไปกระดูกยังอยู่ในท้องอยู่เลยตอนนี้กระต่ายอะไรนั้นไม่มีแล้วแต่ถ้าจะเอามุกวิเศษมาอยู่ถุงหนึ่งตอนกลับไปพวกเจ้าก็แค่ช่วยกันหน่อยปิดปากให้สนิทก็พอ ทหารอสูรตนอื้อออกมายาวๆคำหนึ่งตระหนักได้ทันที มิน่าพวกเจ้าถึงใส่หน้ากากที่แท้ก็กลัวเขาเปิดออกมาเปิดปากออกมาพูดกลิ่นกระต่ายในปากจะลอยออกมาใช่หรือไม่ เมิ่งซิหลีหัวเราะกระอักกระอ่วนเจ้าได้กลิ่นแล้วเออช่วยไม่ได้เนาะ ทหารอสูรอีกตนฟุดฟิดดมกลิ่นเมิ่งซิหลียิ้มประชดตัวเจ้าตอนนี้มีแต่กลิ่นกระต่ายแต่ต่อให้พวกเราสามคนไม่พูด กลับไปไหนเลยจะตบตาอสูรตนอื่นได้ตอนนี้อสูรตนอื่นๆเติมฟืนก่อไฟกันอย่างเต็มกำลังแท่นย่างเนื้อก็ทำเสร็จแล้วแต่พวกเจ้าสองคนกลับกินมันเสียเอง ในแดนอสูรกันขโมยกินเหยื่อเองทั้งๆที่ตกลงกันไว้แล้วจะแบ่งปันถือเป็นเรื่องร้ายกาจมาก ทำลายความรู้สึกกันอย่างร้ายกาจอย่างเบาก็อาจแค่ทะเลาะกันอย่างหนักอาจถึงขั้นลงไม้ลงมือร่วนหุยหลบอยู่ในแขนเสื้อเนื้อตัวสั่นเมิ่งเสลีแซงทำเป็นตัดใจฝืนพูดเช่นนั้นมุกวิเศษพวกนี้ข้าสองคนก็ไม่เอาก็ได้พวกเจ้าเอาไปแบ่งกันเถอะ เอามุกวิเศษกลับไปแบ่งให้กับทุกคนเท่าๆกันไม่สู้พวกเราสามคนแบ่งกันเองทหารอสูรบรรลุข้อตกลงดีใจออกนอกหน้าเช่นนี้ถูกต้องแล้วพวกเจ้าได้เนื้อกระต่ายพวกเราได้มุกวิเศษสมบัติกับอาหารเลิศรสเอาจะเอาทั้งคู่ไม่ได้ จี้เสียวไม่ถนัดเล่นละครจึงยืนดูเมิ่งสลีแสดงอยู่อีกด้านเมิ่งสลีทำท่าลำบากใจขึ้นมาอีกพวกเจ้าไปก่อนเถอะพวกเราสองคนจะรับลมอยู่ข้างนอกนี้สักพักไว้กินกระต่ายจางหมดค่อยกลับไป ทหารอสูรทั้งสามแบ่งมุกวิเศษกันอย่างรวดเร็วทั้งตื่นเต้นทั้งวิตกกังวลไม่ได้ไม่ได้พวกเราออกมาตามหาพวกเจ้าหากไม่กลับไปด้วยกันอสูรตนอื่นต้องนึกสงสัยแน่ผู้เสร็จก็หันไปลากจี้เสียวยังจะยืนบื้ออยู่ได้รีบไปขืนปล่อยให้รอนานเจ้า เจ้าพวกนั้นมีหวังได้ออกมาตามหาด้วยเมิ่งเสลีแยกทหารอสูรรายนั้นกับจี้เสียวออกจากกันเงียบเงียบมองไปทางเจดีย์เจินยาวคืนนี้เวรใครขึ้นเจดีย์ส่งอาหารให้นักโทษหรือพวกข้าสองตนขึ้นไปอยู่บนเจดีย์ก็ได้จะได้ไม่ต้องป้วนเปี้ยนเดินอยู่นอกเจดีย์เช่นนี้คงไม่มีใครได้กินแล้วกระมัง แบ่งสมบัติที่ได้มาด้วยวิธีการสกปรกย่อมนับเป็นพวกเดียวกันต้องคอยช่วยปกป้องซึ่งกันและกันทหารอสูรต่างเห็นพ้องเออดีเช่นนั้นพวกเราจะคอยคุ้มครอง พวกเจ้าเอง ทหารอสูรกลุ่มหนึ่งเดินทางมุ่งหน้าไปยังเจดีย์เจิ้นยาวไม่ผิดจากที่คาดพวกเขาพบเจอทหารอสูรตนอื่นนอกเจดีย์ตำหนิเกิดอะไรขึ้นเหตุใดกลับมามือเปล่าพอรู้ว่าตัวเองมีส่วนรู้เห็นซ้ำในอกเสื้อยังเต็มด้วยมุกวิเศษทหารอสูรทั้งสามจึงรีบช่วยพวกเมืองสลีกลบเกลื่อนหน้าเสียดายเจ้ากระต่ายบัดซบนั้นเคยฝึกวิธีหนีเอาตัวรอดพวกเขาสองคนไล่ตามจนถึงเกือบถึงเขาเหยซานแต่เจ้ากระต่ายนั้นกลับหนีรอดไปได้ไม่สู้ให้พวกเขาเอาอาหารส่งไปขึ้นบนเจดีย์แค่จับกระต่ายส่งยังพลาดมีสิทธิ์อะไรมาดื่มสุราใช่ใช่รีบไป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  ทหารอสูรลาดตระเวนต่างรู้ดีอสูรจิ้งจอกม่วงบนชั้นสามไม่จำเป็นต้องส่งอาหาร อสูรกระสาขาวบนชั้นสองยังต้องส่ง ส่งอาหารเป็นงานยากลำบาก ปกติจะถูกอสูร กระสาขาวก้นด่าทุบตีเล่นงานเป็นประจำ ไม่มีอสูรตนใดอยากทำงานนี้ อสูรนักโทษไม่คู่ควรจะได้กินดีอิ่มดี กินดีกินกินดีกินอิ่มทุกวันจึงได้อาหารเพียงน้อยนิด ทหารอสูรไม่กล้าส่งมากเกินกว่าครั้งหนึ่งทั้งยังไม่กล้าไม่ส่ง หากทหารนักโทษอสูรหิวตายขึ้นมาย่อมส่งผลกระทบต่อจำนวนหมื่นอสูร ถึงตอนนั้นพวกเขาไหนเลยจะแบกรับโทษไหวจึงได้แต่ผลัดกันทำหน้าที่นี้ จี้เสียกับเมิ่งเสลีนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาก้มหน้ารับกล่องอาหารแสร้งทำเป็นยอมรับโทษโดยดุษฎี ตรงไปเปิดประตูเจดีย์และเดินเข้าไปด้านใน เสียงปึ้งลั่นดังประตูหินหนาหนักปิดสนิทฝุ่นควันรอบด้านปิดกั้นเจดีย์ในนอก ทหารอสูรที่ด้านนอกมองประตูเจดีย์เกาหัวบอกเหตุใดข้าถึงรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆทหารที่ได้มุกวิเศษไปต่างพากันตื่นตระหนกตื่นตระหนกเหลวไหลหน้ามาดื่มสุรากันเถอะแม่ทัพเหยี่ยวดำใกล้กลับมาแล้วรีบทำเวลาเข้า มีเพียงตอนเหยี่ยวดำออกไปจับเหยื่อหาอาหารเท่านั้นที่ทหารอสูรนอกเจดีย์จะกล้ารวมกลุ่มกันแอบขี้เกียจด้วยประสบการณ์เต็มเปี่ยม พวกเขาจึงสามารถกลับไปประจำการได้ทันก่อนที่เหยี่ยวดำจะกลับมาเหนือยอดเจดีย์ ทางเชื่อมในเจดีย์คับแคบกว้างแค่สองอสูรเดินเคียงกันไป บนผนังราบรื่นเป็นมันไม่มีเชิงเทียนแม้แต่อันเดียว ตลอดทางมืดมิดเหมือนอย่างที่จอมอสูรแม่น้ำไปเหอบอกชั้นแรกไม่มีทหารยามคอยเฝ้า ปี้โหยโผล่หัวออกจากแขนเสื้อกวาดตามองไปรอบๆอย่างพินิจพิจารณา มันเอ่ยปากเหมือนไม่อยากนึกเชื่อ ที่นี่คือเจดีย์เจินเหยาเหรอ เมิ่งเสลียิ้มตอบ สามารถใช้ทักษะการแสดงแก้ไขปัญหาไม่ต้องตะโกนเล่นงานตะโกนฆ่าใดๆ จี้เซียลูบหลังคออีกฝ่ายด้วยความเอ็นดู ร่วนหุยพวกเราเข้ามาแล้วดูเหมือนจะไม่ยากนะ เมิ่งเสลีบอกว่าในกลุ่มลูกน้องของจอมอสูรแม่น้ำไปเหอ เคยมีผู้กล้าเชี่ยวชาญการปลอมแปลงกายเป็นทหารอสูรส่งอาหารลุกเข้ามาที่ชั้นหนึ่งได้สำเร็จเช่นกันทว่าเท่าเซิน ใต้เจดีย์ร้ายกาจสามารถใช้ไออสูรของตัวเองแยกแยะอสูรที่มาได้ว่าเป็นอสูรจริงหรือไม่หากไม่ใช่จะถูกภาพมายาล่อลวงให้ติด กับ ตกเข้ามาในคุกเพลิงจี้เซียวถามเซินโซที่อยู่ในแขนเสื้อพร้อมหรือยังเซินโซคารามออกมากา ออกมาเบาๆคำหนึ่งข้าจะพยายาม เซินโซสูดลมหายใจเข้าลึกๆรับรู้ได้ถึงบรรยากาศภายในเจดีย์ มันพ่นไออสูรที่คล้ายคลึงกับไออสูรของเซินออกมา หอมล้อมห้อมล้อมเมิ่งสลีกับจี้เซียวไว้ราวกับกิ้งก่าในพุ่มไม้ที่เปลี่ยนสีปกป้องตนเอง เปลี่ยนร่างกายให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกับสภาพแวดล้อม หลังห่อร่างไว้ด้วยไออสูรพวกเขาสองคนก็เดินขึ้นหน้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นไม่หยุดหลังหนึ่งก้านธูปผ่านไป พวกเขาต้องเคลื่อนพลังปราณคุ้มกายสะกดความร้อน เมิ่งสลีบอกกับสนโซกับพวกครึ่งอสูรห้ามออกมาระวังไหม้ สุดปลายทางเดินจู่ๆภาพตรงหน้าก็กลายเป็นเปิดโล่งสระเพลิงขนาดใหญ่ราวไร้สิ้นสุด หินหลอมเหลวร้อนแรงเดือดพล่านไอร้อนผัดวูบปะทะใบหน้า โซ่เหล็กเส้นหนึ่งพาดข้ามสะพาสระเพลิงสายไหวไปมาเอียงเอก เอียงแขวนไปยังฝั่งตรงข้ามกับที่เชื่อมต่อไปยังชั้นสอง เส้นทางนี้มองไปเหมือนไม่มีอะไรทหารอสูรส่งอาหารสามารถเดินไปได้อย่างปลอดภัย เมิ่งเสลีถ่ายเสียงบอกจี้เซียวด้วยนิสัยของงูยักษ์ บนเพดานผนังทั้งสี่ในสระเพลิงต้องมีกลไกซ่อนอยู่แน่ เขาเรียกการไม่สิ้นพันผ่านออกมาเปลี่ยนมันเป็นกระบี่คู่ส่งให้จี้เซียวเล่มหนึ่ง ทั้งสองเหยียบไปบนโซ่เหล็กร่างกายเอ็นไหวไปมาราวกับแมลงปอโฉบผิวน้ำ ครึ่งอสูรอกสั่นขวัญแขวนครั้งเดินไปถึงจุดต่ำสุดของโซ่เหล็กซึ่งอยู่ตรงกลางสระพอดี ร่วนหุยก็ถอนหายใจออกมาคำหนึ่ง จู่ๆเซินโซก็เนื้อตัวสั่นสะท้านในเวลาเดียวกัน ทะเลเพลิงที่อยู่ด้านล่างก็กระเพื่อมไหวทะเลเพลิงสีแดงมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างถนัดชัดตา ผนังทั้งสี่ด้านดังก้องราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว เมิ่งสลีกับจี้เซียวหยุดเดินเซินโซพูดสะอื้นตื่นตระหนกเขากำลังพูด จี้เซียวใคร เท่าเซินใต้เจดีย์เขาบอกว่าเหมือนไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไออสูรของข้า จิตใจของเซินโซตัวน้อยพังทลายค่ะเด็กน้อยตกใจร้องไห้พวกเราถูกจับได้แล้ว ปี้โยกับร่วนหุยกอดกันตัวกลมเนื้อตัวสั่นไม่กล้าส่งเสียง จี้เซียวหยิบเอาผ้าไหมละเอียดออกมาสีหน้าสงบนิ่งไม่เป็นไร เขาปิดตาเมิ่งเสลีไว้ผูกปมไว้หลังหัวของผู้ร่วมบำเพ็ญตัวน้อย ตาไม่เห็นใจไม่หวั่นไหวใจไม่หวั่นไหวภาพมายาไม่เกิดจี้เซียวบอกจับมือข้าไว้ สมัยที่เมิ่งเสลีบุกตะลุยแดนอสูรไปทั่วนั้นเขาไม่เคยพบกับเฒ่าเซินพันปีมาก่อน เขารู้ว่าจิตของจี้เซียวแข็งแกร่งหากตนอวดดีอาจลากผู้ร่วมบำเพ็ญให้ต้องลำบากไปด้วย ดังนั้นจึงยอมทำตามแต่โดยดี จี้เซียวมือข้างหนึ่งถือกระบี่มือข้างหนึ่งจูงเมิ่งเซียวหลี